นี่คือสรุปเรื่องตำนานโรมูลุสและเรมุส จากตำนานหมาป่าสู่ปฐมกษัตริย์กรุงโรมครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นตำนานคลาสสิกเลยนะ เกี่ยวกับกำเนิดกรุงโรม เล่าถึงฝาแฝดที่ถูกทิ้ง แล้วก็รอดมาได้เพราะหมาป่าเลี้ยงดู ใช่ครับ หมาป่าจริง ๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากๆแห่งหนึ่งในโลกยุคโบราณเลย ประเด็นแรกนะครับ เรื่องกำเนิดแล้วก็วัยเด็กของฝาแฝดคู่นี้ โรมูลุสกับเรมุสเนี่ย เขาว่าเป็นลูกของเจ้าหญิง ริยาซิลเวีย ที่เป็นนักบวชหญิงพรหมจรรย์กับเทพสงครามมาร์สเลยนะ แต่ชีวิตก็ไม่ง่ายครับ ตาของพวกเขาที่เป็นกษัตริย์ ชื่อนูมิเทอร์ ถูกน้องชายตัวเองอามูลิอุส ยึดบัลลังก์เมืองอัลบาลองกาไป แล้วอามูลิอุสเนี่ยก็สั่งให้เอาเด็กแฝดไปทิ้งแม่น้ำไทเบอร์ซะ โหดมาก แต่โชคดีที่คนรับใช้สงสาร เลยแอบใส่ตะกร้าลอยน้ำไปแทน แล้วใครเจอหรือเปล่า แม่หมาป่าครับ ที่เรียกว่าลูป้า มาเจอพอดี เลยให้นมเลี้ยงดูจนรอดชีวิตมาได้ เอ่อ แต่ก็มีข้อสังเกตนะ อย่างนักประวัติศาสตร์ลีวี เขาว่าลูป้าเนี่ย อาจจะหมายถึงหญิงโสเพณีมากกว่าหมาป่าจริง ๆ ก็ได้ อืม ก็น่าคิดนะ สุดท้ายก็มีคนเลี้ยงแกะใจดี มารับไปเลี้ยงดูจนโตครับ พอโตขึ้นมาประเด็นที่ สอง พวกเขาก็รู้ความจริงสิครับ เลยกลับไปจัดการอามูลิอุส ทวงบัลลังก์คืนให้ตาได้สำเร็จ ทีนี้ก็อยากจะสร้างเมืองของตัวเองบ้าง แต่ดันมาขัดแย้งกันเรื่องทำเลที่ตั้งนี่สิ โรมูลุสอยากได้เนินเขาพาลาไทน์ที่ที่แม่หมาป่าเคยอยู่ ส่วนเรมุสก็อยากได้เนินเขาอาเวนไทน์และสุดท้ายนะครับ เรื่องมันเศร้าตรงนี้แหละ ความขัดแย้งมันบานปลายจนโรมูลุสพลั้งมือฆ่าเรมุสน้องชายตัวเอง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราช จากนั้นโรมูลุสก็ก่อตั้งเมืองบนเนินเขาพาลาไทน์ตั้งชื่อว่าโรมตามชื่อตัวเองเลย กลายเป็นปฐมกษัตริย์ปกครองไปนานถึง สามสิบแปด ปี ก่อนจะหายตัวไปอย่างลึกลับในพายุ เชื่อกันว่ากลายเป็นเทพชื่อควิลรินุสไปเลย นี่คือเวอร์ชั่นที่คนรู้จักมากที่สุดนะครับ แม้ว่าจะมีตำนานอื่นที่เล่าต่างไปบ้างก็ตาม สรุปแล้วตำนานนี้ก็คือเรื่องราวต้นกำเนิดสุดอัศจรรย์ของกรุงโรม จากเด็กแฝดที่ถูกทิ้งและรอดมาได้เพราะหมาป่า สู่การเป็นปฐมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองครับ